สุภาพบุรุษไทย
เพื่อนข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดี มายังข้าราชการตำรวจ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ด้วยความจริงใจ วันตำรวจเป็นวันแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตำรวจ ซึ่งข้าราชการตำรวจ จะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่า มีหน้าที่รับใช้ประชาชน ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
จึงได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทุกนาย กระทั่งมีมติในที่ประชุมว่าจะดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงห้องสืบสวน โดยใช้ทุนเริ่มต้นจากการ ร่วมกันบริจาคเงินส่วนตัวของทีมงานชุดสืบบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เรียนเชิญพันตำรวจเอกสิทธิชัยสิทธิโชติเดชาสกุล รักษาราชการแทนผู้กำกับภาคได้อย่างชัดเจนนะครับ พันตำรวจโท ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานสภา
ก็ ถือว่าเป็นตัวแทนของข้าราชการตำรวจชาวตากฟ้า นะครับ ที่อาคารหลังนี้ เพื่อกับให้ กับงานสืบสวน นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ แก่ทางราชการ รักษาการผู้กำกับตากฟ้านะครับ รับว่า จะใช้ประโยชน์จากอาคารหลังนี้ในทางราชการให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ความเจริญในทุกสิ่งในทุกด้านนะครับ ขอบคุณมากครับ
อีกสักครู่นะครับ อาหารคงจะเดินทางมาถึง ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ